วันนี้ยายจะพาทำห่อหมกหน่อไม้นะคะ ห่อหมกแบบอีสานนะคะ มีเครื่องปรุง แล้วก็มีนี่มีวัตถุดิบก็คือหน่อไม้ หน่อไม้ที่เราต้มแล้วแล้วก็เคี่ยนแล้วนะคะ แล้วก็ มีหมูสามชั้นหั่น แล้วก็มีพริกแกงตำก็มีตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ กระเทียมหอมแดงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวเบือ น้ำยานาง น้ำปลาร้า น้ำปลาผงนัวค่ะ ยายจัดการ
รวนหมูก่อนจ้า เดี๋ยวให้กระทะมันร้อนก่อน กระทะมันร้อนนิดนึง
น้ำมันเยอะไปนะ พอ โอเค เอาหมูใส่
เอาหมูลง หมูลงรวนหมูก่อนจ้า รวนหมูก่อนนะ หมูสามชั้นที่หั่นไว้
ผัดหมูให้มันสุกก่อน
ผัดหมูรวนเขาเรียกรวนหมู
ภาษาอีสาน
ภาษาอีสานล้วนล้วนให้มันกล้ามจักหน่อยนะจ้า ล้วนหมู ล้วนหมูให้มันออกมันน้อยนึง
ไฟแรง
ล้วนก่อนได้จ้าล้วนก่อน
ไฟแรงไปแล้วนะเอาไฟแรง
จ้า
เดี๋ยวน้ำมัน
ล้วนก่อนจ้าล้วนก่อน ใจเย็นๆด้วยจ้า ถ้าเฮ็ดอันนี้ต้องใจเย็นนะจ้าค่อยแซ่บเฮาหมกหน่อไม้นะหมกหน่อไม้ใส่หมู เอาพริกมาผัด ผัดพริกที่ตำไว้จ้า พริกที่เราจะใส่กับหมกหน่อไม้เราก็ เอาลงแบ่งไว้หรือยัง
แบ่งแล้ว เอาอีก
เพราะอันนี้ทำเยอะ ห่อเยอะจ้ะ ผัด
ประมาณ10 หมกนะ
ประมาณ9 หมก 10 หมก ได้ อันนี้เราก็รวนเจียวพริก
พริกให้มันหอม
หอม เริ่มหอมแล้วค่ะ เริ่มหอมแล้วนะคะ ให้มันหอมไปอีกนิดนึง นี่ คนหมูสามชั้นที่เรารวนไว้ใส่กัน นี่คลุกเคล้าใส่กัน
อันนี้เป็นวิธีหมกหน่อไม้นะคะ
นี่หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้อีสานนะคะ
อร่อยจ้า สูตรนี้อร่อย เพื่อนๆไปทำดูก็ได้นะคะ พอรวนแล้วเราก็เอาผงชูรสใส่นิดนึง ผงนัวจ้าผงนัว แค่นี้ก่อน ไม่ต้องใส่เยอะ น้ำปลานิดนึง
โอ้กลิ่นหอมออกมาเลยยาย
โอ้ หอมตุ่นโอ้มานะ นี่ผัดให้เข้ากันแค่ เป็นแบบนี้จ้ะ รวนแล้วนะคะ
รวนแล้วเป็น
เออรวนแล้วทีนี้เราก็เอา หน่อไม้ เออหน่อไม้ที่เราต้มไว้แล้วก็ล้างอย่างดีจ้ะ นี่เอาลงไป เอาลงไปใส่เลย นี่เอาลงไปใส่ เราจะทำเยอะทำ คลุกใส่กันเลย
น้ำยานางค่ะ
น้ำยานาง น้ำยานางใส่พอประมาณเนาะอย่าเพิ่งใส่เยอะ อย่าเพิ่งใส่เยอะ
น้ำยานางค่ะ
เออแล้วก็เอา
ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่นะพี่น้อง
จ้ะแล้วก็มีข้าวเบือที่เราตำไว้เนาะนี่ข้าวเบือที่ตำไว้นะจ๊ะข้าวเบือนี่คือข้าวแซ่นะจ๊ะเนาะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวที่เฮาแซ่ เฮาแซ่ไว้ให้มันอ่อนๆเพื่อเฮาสินึ่งได้นะจ๊ะ เอาใส่ลงไป เอาใส่ลงไป แล้วก็เอาน้ำปลาร้าใส่ น้ำปลาร้าใส่หมกอีสานจ้ะหมกอีสาน อีสาน
เอาคลุกคลุกคลุกให้มันเข้ากัน
เข้ากัน
ให้มันได้ชิมได้รสชาติเข้ากัน
นี่ เออใส่
ใบแมงลักค่ะ
ใบแมงลัก
แมงลักลงไปอีกให้มันหอม
ใบแมงลักคลุกเคล้าใส่กัน ให้ทั่ว ให้ทั่วแล้วก็
ตอนนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะยาย
จ้าจ้าเสร็จแล้วค่ะ
เครื่องปรุงทุกอย่าง
เครื่องปรุงทุกอย่างเสร็จแล้วค่ะ
ตอนนี้รอจะไปห่อนะคะ
พร้อมเออพร้อมห่อนะคะ พร้อมห่อ ชิมเอง
มาชิมดูก่อนนะคะ ทุกคนตอนนี้ชิมนะคะ ชิม เอ้ยอร่อยแล้วอร่อยแล้ว
อร่อยจ้า
เดี๋ยวเอาไปห่อ